สวัสดีครับ เบิ่งอำนาจเจริญมื้อนี้เฮาอยู่มาอยู่บ้านพิทักษ์ไทยตำบลป่าก่ออำเภอ ชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับ มื้อนี้ทีมสภาองค์กรชุมชน
ไปตะกี้แล้ว
ตำบลเพิ่นได้มา ซ่อมบ้านพอเพียงให้กับพี่น้องเฮาเนาะครับ
บ้านนาง
ไปหาหอยอยู่
ครับ เบิ่ง
อันนี้
สภาพบ้านหลังเก่าเพิ่นเนาะครับก็ บ่ดีปานใดเนาะครับ พี่น้อง
บ่เห็นมาครึ่งมือเพิ่นไปแล้ว
ครับอยากให้มาเบิ่งสภาพ บ้านหลังเก่าเพิ่นเนาะครับ นี่แหละครับพี่น้องก็อยู่บ้านพิทักษ์ไทยเพิ่น ที่นี่ เพิ่นก็ได้โครงการจาก สภาองค์กรชุมชนนะครับ ในการซ่อมบ้านพอเพียงให้มันมีความมั่นคง ขึ้น
ตัวนั่นเนาะ
ไสนอครับเพิ่นซ่อมหม่องใดนอ
ค่ะ
ยกโค้งมุงหลังคา
อันนี้กับประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลปะกอ
ท่านสภาองค์กรชุมชนตำบลปากกอเนาะครับ เป็นพ่อกำนันนำเนาะเพิ่นเป็นประธานสภานำ
อดีตครับอดีต
อดีตกำนัน
อ๋ออดีตกำนันเนาะครับเนาะ
ครับอัน งบก็ได้ตั้งแต่ยกโค้งมุงหลังคาที่อันนี้เป็นงบส่วนตัวเพิ่นต่อเติมเอาครับ
เป็นลูกไอ้
ครับ
ลูกเพิ่นไอ้ส่งมาให้
หลังนี้ล่ะอันความเป็นอยู่แต่ก่อนหน้านั้น
คนค่ะ
ผู้เดียวเพิ่น
อยู่ผู้เดียวเพิ่น
อยู่สองอยู่ในทะเบียนบ้านแต่เพิ่นไปเอาเมียอยู่พุ่น
อยู่จริงผู้เดียวเนาะ
จริงๆน่ะอยู่ผู้เดียว
ลูกเพิ่นก็ไปไปกับ
มาทายทางหลังนี่ค่ะตะกี้หลัง
เมียนั่นกับลูกสาวเพิ่น
ตะกี้หลังเดิมหลังเก่ากับตัวนี้เนาะครับ
แม่น
ตอนนี้ มันก็เบิ่งสภาพก็เป็นอยู่เพิ่นก็ไอ้หลังเก่าหลังเดิมก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะครับ
รับทั้งผิดค่ะบ่หาเรื่องทาย
อ่าฮะ ที่นี่เพิ่น ก็ได้มา ของงบของสภาองค์กรชุมชนเพื่อสร้างบ้านพอเพียงล่ะครับเพิ่นก็สมทบเงินเพิ่นใส่น้ำเนาะครับ เพื่อให้บ้านมันมั่นคงกว่าเก่ากว่าเดิม
ครับ
กดไลค์
อ่า
ยายเราบ่อยู่ยายเราไปหาหอย
อ๋อเจ้าของบ้านเพิ่นไปหาหอยหาแนวกินแรงเนาะ
สงสัยเพิ่น
ขาดรายได้บ่ได้ยาย
เออ
บ่สงสัยเพิ่นจำบ่ได้ว่า
คือ เพิ่นต้องหารายได้แต่ละมื้อนะครับคือหา
บ่ฮู้ว่า
ปูหาหอยหาเท่าหาเห็ดแล้วแต่ฤดูกาลมันมีหยังก็
อดบ่ได้เนาะก็เลยไป
เพราะมีหยังก็ออกพอออกตลาดได้ได้หาได้ทิพย์เพิ่นก็ต้องไปหาครับ มีเท่าก็ไปหาเท่ามาขาย หาหอยหา
ก็หาเห็ด
หาเห็ด ครับ
ต้องหาอยู่หากินทุกมื้อเนาะครับเนาะ
หากินพวกพอมีรายได้นะครับ
พอมีรายได้
พอมี
จุนเจือครอบครัวแต่ละมื้อไป
แข็งแรงอยู่ครับสุขภาพร่างกายก็ยังพอไปได้มาได้อยู่
ครับ
แต่ว่าก็กอมแน่ละได้หลังค่อมแน่ละ
อันนี้จมน้ำหมด
ก็ยังดีเนาะครับได้งบจากสภาองค์กรชุมชนมันมาซอย
ครับ
ผู้ใดเฮ็ดให้ล่ะครับพ่อนี่
ไอ้ช่างอยู่บ้านห้วยเกษมค่ะ
มันจ้างสร้างมาบ่ครับ
แม่นค่ะ
ทีมงานเฮาได้มาซอยอยู่บ่ครับบัดนี้
บ่ค่ะ
บัดนี้มาซอยแตะอุปกรณ์ให้เนาะ
มีแต่กรรมการอยู่ในบ้านเพิ่นนี่แหละว่าซอยในบ้าน
โอ้กรรมการเพิ่นมาซอยอยู่
กรรมการสภานั่นล่ะ
กรรมการมาซอยเห็นหลังคา
เพิ่นก็เมืองค่ะ
อ๋อกรรมการมาซอยเฮ็ดหลังคาบ่ครับ
ก็มาเบิ่งมาแย่งน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แห้งพร้อม <laughs> แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดทั้งเบิดเนาะครับเพราะว่าเพิ่น
เพิ่นก็มาเมือง
ทั้งเบิดนี่จ้างสร้างเนี่ยเป็นงบ
เพิ่มเติมเงิน
จ้างช่างค่ะ
เพิ่น
เออ
กรรมการซอยนี่ โอ้ยโค้งมุงหลังคา
ครับผมโอ้เพิ่นก็สิได้หลังงามหลังโก้อยู่บัดนี้
ค่ะ
บ้านหลังเก่าเพิ่นก็จังซี่เนาะครับพี่น้องบ้านหลังเก่าเพิ่นก็
บ้านผมยังบ่งามตัวนี้เลย
ไปเลือกอยู่ไทยวัสดุค่ะมันไอ้ราคามันจึงถูก
ครับผม นี่เนาะครับบ้านหลังเก่าเพิ่นก็เป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง
เพราะว่า ถ้าเราซื้ออยู่ร้านแถวนี้มันก็แพง
บ้านหลังเก่าเพิ่นก็ไอ้
โอ้อยู่ปันไดแม่ยายนางบัดนี้
คันสิซ่อมใหม่เพิ่นก็ว่ามันก็ไอ้
ดีเลยได้ออกบ่ได้ปันอยู่ห้องน้ำที่เต็มเลยสามมื้อ
ขี้ร้ายโพดเพิ่นว่ามันบ่มั่นคงโพด <laughs> เพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดหลังใหม่ไปโลดเพิ่นว่า
พอดีไอ้ลูกเพิ่นไอ้เฮ็ดงานอยู่ไอ้สมุทรสาครเพิ่นก็เลยไอ้ว่าออกงบไอ้
มีลูกไปทำมาหากินได้เงินได้ข้าม
แต่ดีอยู่ได้เนาะ
ว่าได้งบไอ้
กันมา
เฮามีทุนให้ละ 20,000 เฮาก็ได้รับ
เบิ่งครับพี่น้องสภาพบ้านหลังเก่าเพิ่นเนาะเพิ่นก็
นั่นแหละหลังเก่าก็น้ำ
ถ้า
เลยอยาก
ท่วม
บ่ได้
เฮ็ดใหม่
พื้นอยู่แนวนี้แหละ
งบจากทางไอ้
ได้งบของสภา
น้ำท่วมพื้นอยู่
นี้ก็
องค์กร
จังซี่แหละ
บ่ได้เฮ็ดแล้ว
ชุมชน โอ้น้ำท่วมใต้
น้ำท่วมพื้น
น้ำท่วม
พื้นพร้อมบ่ครับนี่
ใต้พื้นเลยค่ะ
หมดเลยค่ะนี่
โอ
มันต้องจำเป็นต้องเฮ็ดยก
้
ค่ะ
ใหม่
ก็เลยจำเป็นต้องยกขึ้นใหม่
แม่นค่ะน้ำท่วมเมิดนี่แถวนี้นี่
สูงๆกว่าเก่า คัน ครับคันที่ซ่อมตัวนี้มันก็ท่วมคือเก่าเนาะมันก็บ่เป็นตาอยู่คือเก่า
ฮอดพี่ ค่ะ ไอ้ทางปวกไอ้ขึ้นบ้านเพิ่น
ปวกก็ขึ้นน้ำก็ขึ้น
โอ้ปวกก็ขึ้นน้ำก็ขึ้นห่วย
แม่นค่ะ
<laughs> คือมีแต่แนวแท้เนาะบัดนี้
เฮ็ดแต่แนวพุ่นน่ะท่วมเบิดพุ่น
นี่ล่ะหลายมาฮอดที่แล้วนี่
คันมา
โอ้
เมิดนี่
ฮอดมื้อฝนตกน่ะสิมีแต่น้ำนำนี่
โอ้
นี่ได้ในเพิ่นกุนคลองลง
สิแม่นอยู่แล้วครับพี่น้องยังเห็นห้อยน้ำท่วมอยู่เนาะนี่เนาะ
เออเพิ่นกุนคลองไหลลงพุ่นแล้ว
เพิ่นได้
สิมีแต่น้ำ
คุณยายเราจักปีเนาะ
วิทย์น้ำออกนะ 78ค่ะ
78 ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
โอ
เรายังไปหาหอยมาขายอยู่
้
ค่ะเพิ่น
78 ปียังต้องไปหาหอยหาปลามาขายซุ
เราขยันเราดู
ไอ้
มื้อเด้อครับนี่
แข็งแรงเพิ่น
เราแข็งแรง
หาสอนหาสาแหล้ว
ดีแต่ว่ายังแข็งแรงเนาะครับเนาะ
หาของขาย หน้าเห็ดก็ขายเห็ดหน้า
คัน ครับผมคันพี่น้องผู้ใดเบิ่งก็อยากมีงบมาซอยเพิ่นก็เอามาซอยเพิ่นอีกนี่เด้อครับว่าซั่นเพิ่นว่ายังขาดหลายอย่างอยู่เพิ่นว่า <laughs> มาซื้อบักหอยเพิ่นก็ได้ครับ
มาอุดหนุนเพิ่น
มาอุดหนุนเพิ่นก็ได้ครับเพิ่นหาบักหอยขายซุมื้อว่าซั่น
ติดตามรถกันเด้อ
สั่งอยู่สั่งเท่าอยู่อยากกินลาบเท่าอ
เอาสิออก
<laughs> อยากกิน
ยู่
ทางใด
ลาบเทาก็มีเด้อครับพี่น้อง
ออก ห้วยเกษียณพุ่นแหละ
<laughs> ครับ
บ่มีทางเด้
มื้อนี้ก็จบแค่นี้แหละครับเดี๋ยวพาไปหม่องใหม่ครับผม